สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกบัวดินกำลังบานเลยค่ะ นี่ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้วันพระด้วย อันนี้เป็นบัวดินคิงแลนซัมค่ะ เห็นไหมเอ่ย ขอบสีเหลือง เอ้ยไม่ใช่ ดอกสีเหลืองนะคะ ขอบส้ม เป็นบัวดินที่เลี้ยงง่ายสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แล้วก็ออกดอกเก่งด้วยนี่ พามาดูอีก อันนี้แซนแอนโตนิโอนะคะ อันนี้ Pink Firework ค่ะ Pink Firework ก็มาดู Rose Perfection ค่ะ อันนี้ Sunset Strain ค่ะ โอ้ วันนี้กระถางนี้ Rose กระถางนี้บานเยอะเลย นี่ นี่ Rose Perfection นะคะ ก็ อุ้ยเยอะแยะไปหมด <laughs> หญ้าก็เยอะ บัวดินก็เยอะ Pride of Singapore ค่ะ บัวดินสีแดงนะคะ แล้วก็ พาไปดู อันนี้ หิ่งห้อย นี่ยังบานไม่ดี ชึบ นี่ Firefly ค่ะ หรือว่าหิ่งห้อยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็หิ่งห้อยเหมือนกัน ดอกยังบานไม่เต็มที่นะคะ นี่ยังเช้าอยู่ อันนี้ Pink Firework ค่ะ Pink Firework นี่พรีโมลีนาค่ะ เดี๋ยวพาไปดู โอ้หญ้าเยอะ อย่างนี้ก็สวยนะ อืม สวยไหม กล้อง กล้องพอดีไอ้อะไรนะ เอก เคสกล้องอ่ะ มันแตก <laughs> ไม่ค่อย ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ ดอกซ้อนพาราดีจ้า นี่ พามาดูอะไรอีกดี อันนี้ White Blooming จ้ะ นี่ สีขาวก็สวยนะ White Blooming ดูสิ ผีเสื้อก็เยอะ หญ้าก็เยอะ หญ้าเยอะๆทั้งนั้นเลย ถ่ายคลิปให้พอดูเห็นภาพสวน พอดีช่วงนี้ฝนมันตกมากนะคะ แล้วก็มัวแต่ยุ่งๆเรื่องปลูกดอกคุณนายตื่นสายเลยไม่มีเวลามาทำหญ้าที่ที่ดอกไม้แปลงนี้เลย แต่บัวดินเขาก็อยู่ได้ค่ะ เดี๋ยวพอมี